กำลังถอกแห่ลงนะพี่น้องเอาแห่มาเอาทรายลงพี่น้องเอ้ย ยับไปหน้าเลยก็ได้ไอ้ ยับไปจอดทางหน้าเลยก็ได้ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องหนาดำไม่หนึ่งเนาะพี่น้องกล้องสดพี่น้องเลย บ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องมันนี่ก็มาพบพ่อกับเซาเซากึ่มคือเก้าพี่น้องเลยเมื่อนี้เซากึ่มกำลังสิเอาแห่เนาะพี่น้องเอาแห่ทรายเอาทรายพี่น้อง ไปมอบให้ทางพ่อบ้านบ้านโคกเนาะพี่น้องพอดีมีทางอ่า อ่าอย่างโครงการช่วยเหลือสังคมเนาะเพิ่น ทางอ่าพี่น้องเซากึ่มทางสวรรณเขตเพิ่นเป็นเจ้าของเอ่อโครงการที่เฮ็ดนี่ขึ้นมาแล้วก็ เป็น โครงการช่วยเหลือสังคมแล้วก็เอาแห่ทรายมาสมทบทางบ้านโคกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ อ่าจะเฮ็ดทางพี่น้องแล้วก็แห่ทรายไปก็เบิดแล้วแต่ก็มาสมทบเนาะพี่น้องเนาะกะถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือกะสมทบเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะทางช่องเซากึ่มใจสว่างเนาะพี่น้องเด้อ อ่าเฮาจะมอบเงินหรือว่าสมทบกันเข้ามาได้เนาะ เฮ็ดทางพี่น้องเฮ็ดทางเฮ็ดถนนหนทางนี่ได้บุญหลายเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเอาทรายหนึ่งรถไปมอบให้พ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยเพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่พี่น้อง ทางข้าเจ้าก็ได้บ่ไหวพี่น้องฮ้อนแฮง ถ่ายรูปวะ
จับมันสั่นกันไปก่อนจับมันสั่น หาขอมากันเบิดนะขอกันเบิด
ถ่ายเลยบ่ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคโอ้ เอาอีกวะรูปหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามแมนถ้าคลิปจะเอาออกได้ เป็นรูปได้
อันนี้ถ่ายเป็นรูปเนาะ
แมน โอ้อันนี้อันนี้อ่านว่าพันธกิจเพื่อสังคมเนาะ
เค เอ็ม พันธกิจช่วยเหลือสังคมทุกคนสำคัญ เอ่อเราอยู่ในเตะคนสำคัญ
อืมอันนี้อันซ้ายนี่ขั้นรถนี่ขั้นเท่าไรอัน บาสถานอันที่จะไปมอบนี่ เอาหกแสนหาเนาะไปมอบให้พ่อบ้านโอเคไปเพิ่นเพิ่นแดดพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่นกะหากะกินข้าวแล้วเราสิไปมอบพ่อบ้านบ้านโคกใหญ่พี่น้อง แต่ว่าโครงการนี่ก็สิมีไปหลายโครงการเด้อพี่น้องอ่าซอยละหลายๆอย่าง จูเฮาบ่ จูเฮาขี่รถไปแล้วผู้สิฮอดนะผู้ขี่รถเจ้าไปก็ได้ อันนี้เป็น ไปทางเบื้องนี่
บ่ได้ฮู้ได้น่ะสินำนี่
ให้ผู้หนึ่งขี่ไปได้พอนี่ป่ะ
ไปได้กี่จักน้ำไปนะ จะดึงไปถอกลงมามันน่ะเพื่อนแม่ก็มา
ไปบอกให้แม่กองมาหัน เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนไปเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวสักกึมขี่รถเก๋งคันนี้ไปเพราะว่า กะมันแดดพี่น้องเอ้ย คัด
ขึ้นมาเหรอ
ไปรถไปขึ้นรถขามาจะสิย่างมาบ่จะมาลงอยู่อันบ่แบ่งก็ได้
นั่นแหละไป ไป
จ้องพันนี่หายืมได้บ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็สิมีโครงการไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายอย่างที่เตรียมกันไว้แล้วก็ยังบ่ได้เปิดเผยสอบกลุ่มกะสิมาเว้าให้ฟังเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดโครงการที่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเนี่ยเส้นจากอ่าขันบ้านฮอดขันแข้งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าถูกต้องตามกฎหมายเวลาเฮาไปไปนี่มันก็บ่ผิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ได้อ่าถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เอฟ ซี ถามว่าซอกกึมคือบ่เป็นถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วสแลกขึ้นมาแล้ว
ซอกกึมกะสิถ่ายไปถ่ายคลิปอันนี้แหละ ป้าตัวรถหน้าใหญ่อีหลีเหรอสบายดีเด้อเซาแหละ
สบายด
<laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่
ี
พอดีว่า
เสืองามบ่สีเสือ
สีเสืองามเนาะมาให้ได้ทิศหนาตัวหนึ่งค่ะ คอยใส่คอยใส่เบอร์
เดี๋ยวค่ะ
L
เริ่มให้
อันนี้อันสเตียว่าคร่าวๆเนี่ยโครงการอันนี้มันเป็นแบบได
โครงการ เจ เค เอ็ม
คือ
เป็นโครงการที่เฮา อ่าอยากช่วยเหลือสังคม
อืม
ที่สังคมลาวเนาะที่เฮาอ่านั่นขึ้นมาเพื่อ
แม่น
เจ เค เอ็ม พันธกิจ
อ่าโครงการ
ช่วยเหลือสังคม
เจ เค เอ็ม เนาะ
อ่าพันธกิจช่วยเหลือสังคม
โดยจึงได้ต่ออีกบ่านี่
แล้วก็เอาเออลาวยูไนเต็ดวิลเลจมาเฮาทุกคนสำคัญเนาะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะ
อื ม อ่าอันนี้ความหมายของมันเนาะโครงการโคโคอ่ะความหมายของโครงการคือว่าลาวยูไนเต็ดเนี่ยแปลว่าทุกคนสำคัญโอ้คือให้ความสำคัญกับทุกคนเนาะ
แล้วก็จะเป็นโครงการช่วยเหลือ ทุกคนสำคัญอ่าฮะ ทุกๆคนแม่นแหละ
ว่าสิเป็นคนทุกข์คนยากคนหยังกะยาเฮาสิบ่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะซอยเหลือทุกคนเนาะ
รวมเป็นหนึ่ง แม่น แม่นรวมเป็นหนึ่งทั่วโลกนี่นะ
โอ้ โอ้ถ้าสมมุติว่ามีอ่าท่านได้อยากความเข้าสมทบทำบุญกะยินดีเนาะ
แม่นได้เลย ยินดีที่มาช่วยเหลือสังคมร่วมกันไม่ว่าจะอยู่ที่ใด
อืม
มุมใดของโลกนี่เนาะที่เราเป็นหนึ่งเดียวแม่นละ
ได้เบิดเนาะโอ้พี่น้องคุมนี่รถจะให้รถเก่งซ้ำหนทางพี่น้องเอ้ยเด้
คนละนิดคนละหน่อย
เพิ่นก็เอารถเตรียมสิไปถอกลงหม่องอ่าบ้านโคกเพิ่นก็มาเฮ็ดทางเนาะพอบ้าน อ่าโทรมาเมื่อกี้หาเซากึมว่าเพิ่นจะได้แห่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
แต่เป็นเอาทรายมาแล้ว
แม่นเอามาแล้วก็เออเอาให้เลยคะแนนว่าโอกาสหน้าถ้ามีก็จะเอามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เขายังอันอันมีแต่นำเพชรก่อสร้างสนุนนี่
อืม
ยังขาดสปอนเซอร์อยู่เด้อ
ถ้าอยากซอยเหลือกันยินดีเนาะ
แม่นยินดีติดต่อเข้ามาได้ทางโครงการของเฮาล่ะ
อื ม
เจ เค เอ็ม
มื้อได้ก่อนสิว่าสิไปอันไปอันออกไปซอยเหลืออันไป
อีกประมาณอัน
ไป ไปอันน่ะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆนี่เพิ่น
ไปแจกเครื่องบ่ได้จะได้นี่
ไปอันเจ็ดสิบสองโรงเรียนไปบริจาคอันโครงการอันของอันสาแหลยังก็ อันลาวอยู่อันนั้นบอกว่าก็ อันยังกันนะ ซี แอล เอส บ่ ซี อาร์ เอส บ่ เฮาเฮาเป็น เจ เค เอ็ม เป็นผู้นำส่งนะแต่ว่าเพิ่นร่วมมือกันเพิ่น
โอ้
สั่งเครื่องโครงการน่ะนะ
โอ้สั่งคือโครงการ
ซี ไอเอส สั่งเครื่องเออเป็นโครงการแหละเฮาอัน อ่า เจ เค เอ็ม เป็นเป็นผู้นำส่ง
อื
แล้วก็ของเฮาก็จะมีกระติกน้ำร้อน
ม สมทบน้ำ
เพื่อแม่นแหละไปซอยให้น้ำแต่ละหมู่บ้านไว้ใส่น้ำของการของอันนายบ้านเนาะที่เฮาไปส่งเครื่องแล้วเฮาก็ส่วนของเฮาก็เอามีการอันเอากระติกน้ำร้อนเพื่อเพิ่นใส่ตามของราของการแต่ละหมู่บ้านเฮาก็จัดเตรียมไว้เนาะพี่น้อง
อืม อืม อ๋อ
ขอบคุณพระเจ้า ติดตาม อันนี้ก็บ้านเฮาบ้านโคกเนาะกำลังเฮ็ดทาง
หนักก็สดๆพี่น้องเลย เบิ่งโทรหาพ่อบ้านเพิ่นก่อน แหละค่อยถอกเท่านั้นแหละ
อืม เฮาก็จอดนี่เป็นจังซั่น
อืมเจ้านี้ก็ได้เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องสิได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
เออเออ เออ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 เฮ็ด
และก็
สังคมที่เฮาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเฮาซอยกัน
แม่น
เฮาซอยกัน
ผู้ละเล็กผู้ละหน่อยเนาะ
นั่นแหละบ่ได้จำเป็นว่าเฮาต้องมีหลายเฮามีหน่อยเฮาก็ซอย
หน่อยก็ซอยหน่อยพี่น้องเอ้ย ฮึบ
อ้าวจะไปคุณมาลง
อุ้ย
ขอว่าเจ้าเก็บ
แบตซอกกึ่มกะสิเบิดพี่น้อง เอาไม่เลย
ว่าเขามันเลย
จักเลยหามึงก่อนพักทั่วไฟสิมาหลับ
ใช้พอบ้านของมันเลย
จักเด็ มาฮอดก่อนพ่อบ้านอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวโทรหา พ่อบ้านก่อน ฮึบเสากึ่งถือคันจอกได้พี่น้องมันแดดแห้งบ่ไหว ก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปทางไกลเนาะพี่น้อง ไม่ไหวค่ะมันร้อนมาก โอ้แม่พี่น้อง
ไม่คนบอกค่ะ
สิถอกแห่ถอกทรายลงถอกรถบนตนาดกับหมูมานั่น
ใกล้หมูมันเลย
เออ
ไปไปไป
พอดีว่าพ่อบ้านเพิ่นไปแทกหน้าเนาะพี่น้องบ่มีใครอยู่ก็สิเอาเอาทรายลงไว้เลยพี่น้องเอ้ย
แล้วตะกอน
แล้วก็
ตะกอนมาแล้ว
กเสียเพิ่นเบิ่งคลิปนี่เนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านแบบว่า พ่อบ้านห้องพ่อบ้านก็ไปไปแทกให้แทกหน้าเพิ่นว่า ก็เลยบ่มีผู้ใดมาหับก็สิอันเอาถอกลงนี่แหละ
ไปเบิด นี่แต่ผู้บ่อยู่ดีมีแห้งอ่ะบ่อยู่มีแห้ง ว่าขายบ่ นั่นแหละติดตัวนะไปมาแต่ห้องหมอเขา
เออ
สองสามมื้อนี่ นี่นะ
เออจักแล้วเขากำลังสิถอกนี่เพิ่นว่าแม่บ้านนวลกำลังขึ้นมาเพิ่นว่า
ไปไปไปมา
ขึ้นมาแล้วบ่
เออ เออเออเออ
เออเอาขึ้นมาซะ
เออให้แม่บ้านมาหับเนาะพี่น้อง
เริ่ม
ฮะ
อันกระต่ายน้ำตาลสอง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ่ายเลยเนาะตอนถอกเนาะ
มาเลยสีแช่มาเลยสีแช่
เอามาสมทบ กันกับอ่าแห่ทรายตัวเก่าเนาะพี่น้องเพื่อว่า เพิ่นก็สิได้เฮ็ดอ่าต่อไปเรื่อยๆเนาะจนสุดทางฮอดไซก็คือว่าแหละเก็บเงินแน่ระดมเงินแน่แล้วก็ พอได้มีอยากอ่าช่วยเหลือเนาะอยากสมทบเข้ามาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านโคกเนาะ บ้านโคกใหญ่พี่น้อง บ้านของยูทูบเบอร์หลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์สื่อดังกันอยู่ในบ้านโคกนี่แหละสายบุญหลายๆคนบอกเลย เพิ่นก็สิเอาลงนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ บู้เพิ่นมาแล้วพ่อแม่บ้าน แดดอะไรรอพี่น้อง ใครจะถือขันจองมานำสละตายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราขี่รถจักรมาเลย <laughs> อ้าวหูพี่น้องเอ้ยสี่สิบสององศาคิดว่า ยัง
เฮ้ยถอกเลยถอกเลย
นี่เราขี่รถจักรมาเลยนะ
แล้วกันเด้อเพิ่นมาเลย
ถอกนี่บ่
อ้าว
ให้ถอกไซ ยับไปอีกบอลเขาจอดรถที่นี่แหละเออ ฮะแล้วจะว่าจะให้มาหับนะโบจักสิถอกใส่ใส่
โอ้ยกี่ว่าเพิ่นก็บ้านมาเพิ่นอยู่เฮือนเด้อเพิ่นให้
เพราะวันมาไปแทกหน้าเบิดเลยค่ะวะ
มาหมดเนาะ
อืม
นั่งอยู่เอามาแล้ว
ยำนาคือแทกให้แทกหน้าถ้ายำนากับแทกอยู่บ่
หาเงินก็
เอาแล้วถ่ายคลิปจะได้เหยว่าดีๆได้ตัวเอ้ย <laughs>
ถ้าคิดอยู่บ่ล่ะเพราะว่าอย่างนี้เนาะ
ทางนี้วะ
บ้านได้ยินจะระวังนะ
หาเงินฉันว่าหาเงินแล้วมาถามทางนี่นะ
หาเงินมาสั่งทางเนาะ
เออแถวแจ้นี่จ้ะ ถามมันดู
ถามเจ้าของเฮือนเพิ่นดู ตันข่าวทางข่าวทางออกเพิ่นบ่
ถอกดินนี่ได้บ่นี่ ว่าจะเพิ่นว่าจะให้ของวางนี่สิได้บ่
ได้อยู่วิทย์อยู่ กำลังถอกแห่ลงนะพี่น้องเอาแห่มาเอาทรายลงพี่น้องเลย ยับไปหน้าเลยก็ได้ไอ้ ยับไปจอดทางหน้าเลยก็ได้
แม่แหละไม่ได้ใส่เอาใจมาแล้วถ่ายรูปกับแม่บ้านเลยถ่ายรูปบ้านนะว่าเพราะว่าศูนย์ศูนย์เป็นเป็นศูนย์ของเฮาเด้
ซอยเหลือซอยเหลือ
ช่วยเหลืออาช่วยเหลือสังคม
ไปไหมลูกสี
บ้านจับเลย
ไปจับไหมโอ้ยเนาะ
ไอ้เจ้าจับให้ในบ้านอยู่กลางนะเออ
แซวไปนี่
ให้บ้านยืนอยู่กลาง
แดดแดดอันนี้ร้อนเนาะ อันนี้มาเด้อเนี่ยมาเด้อหนึ่งสองสาม
อืมก็เทียบ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ไอ้มีใจเวลาแบบละลายขึ้นไป
แมนพายอยากสมทบเข้ามาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า เด้
ยังขาดหลายอยู่เพิ่นว่ายังยังแห่ก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย
การหลาย
ขาดมันนะ
ขาดยืนเนาะ
กะสิประมาณนี้เด้อพี่น้อง
เออ เออ บ้านเฮาเดี๋ยวจังสิหามาก็ได้ดอก บ้านเฮาบ้านขายมีคนหา
ยังแห่ยังแห่เพิ่นว่า
เออซอยกันหามาแกเดี๋ยวไวๆทางเขาบ้านดี เด้อเด้อเด้อขอบใจหลายเนาะทำเมื่อกัน
อาทิตย์อาทิตย์หน้าเพิ่นสิเอาอันมามอบให้เพิ่นว่ากะทิน้ำฮ้อนบ่
เอ
ห้องการ
อเดี๋ยวกระติ้ง
บ้านบ้านก็มีห้องการบ่บ้านน่ะ บ้านก็มีห้องการอยู่บ่
มีมีของการบ้าน
เออเพิ่นจะมาให้ห้องการห้องการใช้เพิ่นว่า
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อไปบ้าน
ใจเด้ออ่ะสบายดีไหมบ้าน
ขอบใจเด้อ
<laughs> คือบ่สบาย
ไปขอบใจขอบใจ
โอเคพ่อแม่พี่น้องฮอดไลน์นะพี่น้องแม่บ้านไปก็มาหับเครื่องน้ำเซากึม แล้วก็พอได้อยากสมทบซอยเรือขามาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดติดตามก็เลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้เนี่ยเขาก็จะไปอาถ่ายคลิปอ่าสวยเรือเนาะโรงเรียนหลายๆที่หลายๆแห่งก็สิมีมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ที่ติดตามก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาแน่ คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายก็สิประมาณนี้พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดีสบายดี